สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับสวัสดีเช้าวันที่ 26 เดือน 6 โหแป๊บเดียว <laughs> ปีใหม่นี้จะมาอีกแล้วครับผ่านไปครึ่งปีแล้วโหเร็วมากเลยครึ่งปีนี้ยังไม่ทำอะไรที่อยากจะทำเลยครับ ยังทำได้ไม่ถึง 30% เลยผ่านไปครึ่งปีแล้ว ก็สวัสดีคุณลูกค้าที่กลับมาใช้คาร์ด AB เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ที่พูดอย่างนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้ ของผมแล้วก็เปลี่ยนเป็น class TD class D class S อะไรไปนู่นครับตามกระแสของแท่นนะครับ ทีนี้ก็วนกลับมาเจอกัน AB เหมือนเดิม มีอะไรดี <laughs> คาร์ด AB เนี่ยข้อดีของเขาคือเสียงหนาเสียงหนาตั้งแต่ใช้น้อยใบไปแล้วครับอันนี้ข้อดีได้แล้วก็ระบบอื่นๆวางใจได้นะครับไม่ค่อยจะงอแงนะครับก็คือถึกทนมีเพียงอย่างเดียวที่เป็นปัญหาคือเรื่องของน้ำหนัก <laughs> แต่ทีนี้ก็มีวิธีแล้วล่ะว่าจะเอาปรับตัวยังไงกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือว่าไงก็ลูกค้าก็มีวิธีแล้วล่ะเหตุที่เขากลับมาใช้เนี่ยก็คือ ถ้างบสูงๆน่ะใช้แท่นคาร์ดอื่นน่ะ หลายแท่นน่ะโอเคเสียงหนาแน่นอนแต่ถ้างบเราน้อยๆล่ะฝั่งละแท่นมั่งแท่น2แท่นอย่างนี้มั่ง AB ทำได้นะครับเสียงหนามาตั้งแต่โดยธรรมชาติของเขาแล้วล่ะเสียงพุ่งเสียงหนาแล้วก็ไม่ค่อยได้เผาดอกกินดอกอะไรพวกนั้นนะครับ ไม่ทำลายดอกขนาดนั้นนะครับแล้วก็กำลังของAB เนี่ยผมว่าพอดีกับดอกเสียงกลางเอามากๆนะครับถ้าคุณใช้ที่ข้างละ2ดอก3ดอกนะครับแล้วก็ดอกพวกนี้เนี่ย300-400 วัตต์โอ้สบายครับเล่นได้นะลูกค้าก็มีงบซื้อกันอยู่ประมาณนี้ครับพอดิ้นไปเจอคาร์ดดีกำลังสูงๆทีนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเปิดไม่ถึง ในเลเวลที่ต้องการเนี่ยมันก็ไม่หนา ก็เป็นปัญหากันแบบนั้นนะครับพอจะซื้อหลายตัวหลายใบต้องใช้หลายใบก็ใช้งบเปลืองสำหรับคนที่งบน้อยก็กลับมาดู2ตัวนี้อย่างที่ท่านนี้นะครับท่านนี้เราจบฤดูกาลเขาก็จะขายออกแล้วก็จะเอาของเราเข้าไปเติมนะครับไปเติมใหม่ช่วงนี้ก็จะปิดฤดูกาลแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะขายสิ่งที่มีอยู่ในช่วงนี้แหละเมื่อพ้นฤดูกาลนี้เขาก็จะปรับปรุงระบบของเขานะครับก็คอยติดตามกันเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับมาดูกันใกล้ๆนี่เลยครับหน้าตาของ T2004 แท่นนี้รองรับได้6ดอกนะครับข้างละ3ดอก ก็เล่นยาวๆอย่างสบายใจได้เลย หน้าตาประมาณนี้ลูกค้าสั่งเป็นไฟตรงเพราะว่าจะเอาไปเสริมไปเติมกับตัวขับเบสซึ่งเป็น FB 4000 เขาจะเป็นไฟตรงอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้เป็นแท่นนี้ นี่เลย หล่อครับหน้าตาหล่อแล้วไม่แยงตาแล้วนะครับระบบนะไม่แยงตาเหมือนเดิมแล้วไฟถึงแม้จะสว่างแล้วก็ซอฟให้แล้วมีอีกตัวหนึ่งเป็น T1800 T1800 นี่ลูกค้าก็เอา ไปเติมนะครับเหมือนกันเขาเคยซื้อตัวขับเบสเป็นไฟตรงส่วนแท่นนี้เป็นของลูกค้านะครับสั่งไว้ลูกค้าเดี่ยวๆแท่นนี้นะครับ การสั่งซื้อก็1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ผมถึงจะผลิตและส่งได้ตอนนี้ก็ไล่ผลิตให้กับคนที่สั่งมาก่อนหน้านี้นะครับสั่งเป็นชุดนะครับ ก็เป็นซิกท่อครับวาชิเตอร์ C2004 ดูในคลิปได้นะครับ ทำคลิปให้แล้วอันนี้จะให้ดูหน้าตาเวลาไปวางข้างๆเวทีหรือวางหน้าเวทีเนี่ย หล่อไหม <laughs> พยายามจะโพสไปที่หน้าแท่นมุมแท่นหูแท่นหูจับหล่อนะผมมองดูแล้ว ดูครับ สวยก็ไว้ขับกลางแหลมนะกลุ่มนี้ไม่ได้ขับโลนะครับขับกลางแหลมขับกลางแหลมก็ข้างหนึ่ง 2-3 ใบนั่นแหละต่อเข้าไป เล่นได้ครับไม่ต้องห่วงความหนาก็2แท่นงบน้อยๆนะครับซื้อได้ฝั่งละแท่นอย่างเงี้ยครับแท่นนี้ข้างละก็ซีกหนึ่งแท่นหนึ่งก็6ดอก6ดอกก็6ใบเนาะตู้แฝนก็กำลังดีครับเสียงหนา ก็ไม่ต้องห่วงแล้วถ้าใช้คลาสอื่นอาจจะต้องหลายแท่นท่านถึงจะได้เนื้อเสียงแบบนี้นะครับ ต้องมีหลายใบ เสียงโลต่ำๆถึงจะมา แต่ตัวนี้ไม่ต้อง นี่เลยความหล่อถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับ สนใจก็ทักหาผมได้ครับ 086-394-9120 ผมเอกอนันต์นะครับขอบคุณครับ